นี่ครับจุ่มลงไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือเมล็ดอะโวคาโดเป็นการทดลอง สวัสดีครับ ผม Thongpoon Buriram นะครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาทดลองเพาะ เมล็ดอะโวคาโดนะครับผมได้อะโวคาโดมา หนึ่งเมล็ด นะครับนี่ฮะลูกอะโวคาโดนะครับ แล้วก็ขวดน้ำ นะครับวัสดุที่เราจะใช้วันนี้ผมจะใช้ขวดน้ำนะครับตัดขวดแล้วก็คว่ำเอาส่วนส่วนหัวลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำ ให้จมคอขวดที่เราเราคว่ำลงไปนะครับเพื่อที่ จะเอา เมล็ดอะโวคาโดนะครับซึ่ง อ่าตรงไหนดีด้านนี้นะครับด้านนี้ที่ เป็นด้านที่รากมันจะงอกนะครับด้านที่รากจะงอก เอาด้านนี้จุ่มลงไปให้มันโดนน้ำนะครับ ผมเคยดูคลิป คนเขาเขาเพาะคนอื่นเขาเพาะนะครับเขาจะใช้ไม้เสียบด้านข้างเขาจะแกะ แกะ ไอ เนี่ยเปลือกมันออก เรียกอะไร เยื่อเยื่อบางๆเนี่ยออกแต่ผมไม่ได้แกะนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นจะมีอะไรต้องแกะไม่เห็นเหมือนเหมือนในคลิปที่เขาทำเลยนะครับ เขาจะแกะเขาจะเสียบเสียบ สาม สามสี่สามสี่อันแล้วก็จุ่มลงไปนะครับกันมันหลุดลงนะครับ แต่วันนี้ผมดูแล้ว คงไม่จำเป็นต้องเสียบละมั้งเพราะว่าผมใช้ ขวดน้ำนะครับตัดขวดแล้วก็คว่ำลงไปแล้วถ้าเอาอันนี้ จุ่มลงไปมันก็น่าจะ อพอดีนะครับ แต่ เราดูลองดูที่ว่าเป็นไปได้ไหมนะครับใส่ไปเลยครับเอาด้านนี้ ด้านที่รากจะงอกเนี่ยจุ่มจุ่มลงไปนะครับ วางลงไปนะครับให้มันโดนน้ำให้น้ำท่วม แล้วมันก็จะ ดูดเอาน้ำไปจากด้านนี้ เข้าไปหล่อเลี้ยงเมล็ด ถ้าเมล็ดเขางอกเดี๋ยวเขางอกเองผมเชื่ออย่างนั้นนะครับใส่ไปเลยครับ นี่ฮะ ผมเติมน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเติมอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเติมน้อยไปนะครับเดี๋ยวผมเติมทีหลังนะครับ เอ่อ รอลุ้นดูว่าการทดลองเพาะแบบนี้เขาจะงอกได้หรือไม่นะครับรอรอติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมถ้าเกิดเขางอกเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ผมจะอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ